สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ การอ่านดวงรายปีปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาหรือราศีพฤษภนะคะ มาดูกันเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ การเรียนของชาวราศีพฤษภ ปีนี้จะเป็นยังไง อืม การเรียนนะคะ เรียนแบบมีความสุข <laughs> ต้องบอกว่าเรียนแบบมีความสุข ก็ เอ่อ โชคดีในเรื่องของการเรียน มีโชคดีในเรื่องของการเรียน เช่น ถ้าคุณ อยากจะเรียนอะไร มีความคิดหรือว่ามีแพลนที่อยากจะไปสมัครเรียนอะไร หรือว่าบางคนขอทุน ขอทุนอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มี มีโอกาสที่จะได้รับการตอบรับ มีโอกาสที่จะได้ทุน มีโอกาสที่จะได้เรียนในสิ่งที่ตัวเอง ต้องการ ในสิ่งที่ตัวเองสนใจ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยเรียน เป็น เอ่อ เด็กๆ นักเรียน นักศึกษานะคะ หรือว่าจะอยู่ในวัยทำงาน ที่ ที่มีความสนใจใคร่รู้ อยากจะเรียน อยากจะศึกษา อยากจะเป็นคอร์สสั้นๆ อะไรอย่างเงี้ย แบบศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ ได้หมดมีโอกาสนะคะ แล้วก็ การเรียนหรือการไปเทคคอร์สสั้นๆเนี่ย ไม่ว่าคุณจะไปเรียนอะไรก็แล้วแต่ มันจะช่วยให้คุณ ได้รับ เอ่อ สมมุติว่าถ้าถ้าคุณอยู่ในวัยทำงานนะคะ แล้วแบบคุณไป take course ไป take course สั้นๆ คุณไปเอ่อโรงเรียนอะไรก็ได้อะ มันจะส่งผลให้แบบ ให้มีประโยชน์กับคุณในอนาคตอะ เช่น คุณอาจจะเอาความรู้ตรงนั้นนะไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้ แล้วทำให้คุณได้รับผลกำไรหรือได้รับ ผลตอบรับที่ดี หรือว่าคุณไปเรียนแล้วได้ใบ ใบประกาศนียบัตรมาอะไรอย่างเงี้ย สามารถเอาไปอัพเงินเดือน กับบริษัทของคุณได้ หรือว่าบางทีเนี่ยคุณได้มาคุณมีโปรไฟล์ดีขึ้น คุณเปลี่ยนงาน คุณอยากเปลี่ยนงาน เปลี่ยนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้คุณได้งานได้ตำแหน่งที่ดีขึ้น มันเหมือนกับว่าคุณ คุณมีโปรไฟล์ที่ดีขึ้น มีความรู้มากขึ้น หลากหลายขึ้น คือมันจะส่งผลดีกับคุณนะคะ ถ้าคุณไปโรงเรียนอะไรเพิ่มเติมอะนะ ส่วนน้องๆหนูๆที่อยู่ในวัยเรียนอยู่แล้วนะคะ ดูว่า เอ่อถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสบางคนอาจจะแบบไปเรียนอะไรเสริม เช่น เรียนภาษา ภาษาที่สอง ภาษาที่สาม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียนเพิ่มเติม มันจะช่วยให้มีประโยชน์กับน้องๆในอนาคตได้อย่างมากเลย วันหนึ่งเนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรียนมา หรือบางคนอาจจะไปเรียนแบบ ไปเรียนดนตรี ไปเรียนร้องเพลง ไปเรียนกีฬา ซึ่ง มันจะแบบว่า วันหนึ่งอ่ะ คุณจะรู้สึกว่า ไอ้ที่ไปเรียนมา สมมุติว่าตอนแรกเนี่ยอาจจะไปเรียนเล่นๆ ไปไปมามาจะจะเริ่มเห็นแล้วว่า เฮ้ย เราชอบทางนี้นี่หว่า เราสนใจทางนี้นี่หว่า แล้วคุณจะแบบมองเห็นลู่ทางอ่ะ สามารถเอาไปต่อยอดในอนาคตได้อะ มันจะทำให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่ที่คุณได้เรียน ที่ที่คุณได้รู้มา สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้จริง อืม แล้วก็ เอ่อ ต้องบอกว่า คนที่ขยัน คนที่ขยันเนี่ย คนที่ตั้งใจเรียน คนที่ทุ่มเทกับการเรียน ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง คือปัจจัยภายนอกอ่ะ มันจะไม่มีอะไรมาส่งผล กับคุณ เช่น เวลาเรียนไม่พอ หรือว่าปัจจัยต่างๆ เช่น เอ่อ เรื่องโควิด สถานการณ์โควิด อาจจะต้องเรียนออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันจะไม่มาส่งผลกับคุณเลย ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกังวล ขอแค่คุณตั้งใจเรียนในส่วนของคุณไป ทำ ทำหน้าที่ของคุณให้ดีก็พอนะคะ คุณก็จะได้รับผลตอบรับที่ดี จะได้ผลลัพธ์ที่ดี ประสบความสำเร็จ ในการเรียน มันจะไม่มีอุปสรรคอื่นๆ มาขัดขวาง มันมีอย่างเดียวก็แค่ ตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณแบบ เอ่อ ขยันตั้งใจเรียนรับผิดชอบหน้าที่การงาน ไม่มีอะไรต้องห่วงเลย อืม แต่ถ้าใครที่ปล่อยปละละเลย เล่นๆที่นิ่งคว้างๆ อันเนี้ย ต่อให้โชค โชคช่วยแค่ไหน มันก็ช่วยได้ไม่เต็มที่ เพราะหลักๆเลยอ่ะ มันอยู่ที่ตัวของคุณเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวของคุณเอง ดวงมันอาจจะดวงดี คุณอาจจะดวงดีนะคะ อาจจะมีโชคช่วยบ้าง เต็มที่ก็แค่แบบ ถ้าสมมตินะ สมมุติกรณีคุณเป็นคนขี้เกียจ ไม่รับผิดชอบ ไม่ส่งงาน ไม่ตามงาน ไม่อะไรเลย เรียนแบบชิวๆ เล่นๆหัวๆ ไม่เข้าเรียน ไม่สนใจอะไรเลย คุณอาจจะโชคดีแค่พอผ่าน แค่พอผ่านแบบคาบเส้น พอได้ แต่คะแนนออกมาก็จะแบบไม่สวย ไม่สวยหรู ก็แล้วแต่แล้วแต่ความพึงพอใจ แต่ต้องบอกก่อนว่าว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบผ่านได้แบบคาบเส้นกรณีที่ ไม่ส่งงานไม่เข้าเรียนไม่ทำอะไรเลยมามาหายหายเรียนเรียนเล่นเล่นอะไรอย่างเงี้ย อืม คือจริงๆอะภาพรวมอะคุณอะดวงดี มีดวงส่งเสริม <laughs> ในเรื่องของการเรียนต่อให้คุณจะขี้เกียจ ก็ยังมีดวงดวงที่แบบเนี่ยเช่นเช่นผู้อาจจะยกภาพให้เห็นแบบ สมมุติว่าคุณคุณไม่เข้าเรียน คุณไม่ชอบวิชานี้คุณไม่เข้าเรียนหรือว่าวิชานี้มันอาจจะเช้ามากๆ แล้วคุณไม่เข้าเรียน ปุ๊บ วันดีคืนดีอาจารย์ อาจารย์จะสอบเก็บคะแนน สอบเก็บคะแนน วิชาเนี้ย เพื่อนคุณก็จะโทรมาตามคุณให้คุณไปสอบได้ทันหรืออาจจะมีอะไรมาดลจิตดลใจให้คุณไปเข้าเรียนวันนั้นอะไรแบบนี้คุณก็จะได้สอบมันก็จะได้ผ่าน อันนี้คือโชคดีที่มีของคุณนะคะอันนี้ให้เห็นภาพ <laughs> แต่ถ้าแบบ ไม่ทำอะไรเลยไม่ไม่ตั้งใจเรียนไม่อ่านหนังสือ สอบก็แบบสอบเล่นๆหัวหัวทำแบบไม่ตั้งใจ อะไรแบบเนี้ยดวงดีแค่ไหนมันก็ช่วยคุณยากคือดวงมันจะช่วยคุณแค่แค่แบบเนี้ยแค่ให้เข้าสอบทันหรือว่า แค่ให้คุณได้รู้ว่าเออมันกำหนดถึงเวลาส่งแล้วนะเหมือนมีอะไรมาดลจิตดลใจคุณกระตุ้นคุณให้มาเห็นว่าแบบเฮ้ยมันใกล้กำหนดแล้วคุณต้องส่งงานแล้วอะไรแบบเนี้ยคือจะช่วยแค่นี้แต่หลักๆเลยก็คือตัวคุณคุณจะทำหรือไม่ทำอันนั้นเป็นตัวคุณ อืม ต่อไปเรื่องของการงานบ้างนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ อืม การงานนะคะดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจแล้วมันทำให้คุณตัดสินใจยากมากบางคนบางคนอาจจะมีงาน อะไรเข้ามาแบบเป็นช่องทางใหม่ๆเป็นงานใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจ มันเป็นโอกาสที่ดีที่ไม่ได้หาง่ายๆแต่ว่าไอ้งานที่คุณทำอยู่ประจำเนี่ย มันก็กำลังเข้าที่เข้าทางมันกำลังลงตัวมันกำลังไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีความแบบหนักใจหนักอกหนักใจในการตัดสินใจมากๆอ่ะ อยากไปแต่อีกใจหนึ่งก็ก็กลัวก็กังวล กลัวว่า กลัวว่าถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะดีเท่าที่เก่าไหม อืม คือบางคนยึดติดกับกับที่เก่ายึดติดกับอะไรบางอย่าง แต่บอกเลยว่าโอกาสเนี้ยไอ้โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ คือถ้าจะเปลี่ยนอะมันก็ไม่เสียหายหรอก เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติคุณเปลี่ยนนะ เอ่อ แรกๆมันก็อาจจะเจอปัญหาขรุขระบ้าง ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณแบบลังเล คือการเปลี่ยนอะเปลี่ยนไปเจออะไรใหม่ๆอะค่ะ มันก็อยู่ในช่วงปรับตัวช่วงแรกๆ แต่หลังจากนั้นน่ะ มันก็ น่าจะเข้าที่เข้าทาง พอมันเข้าที่เข้าทางแล้วอะ อะไรๆมันก็น่าจะดีขึ้น เพราะว่าหนึ่งเหรียญเนี่ย ผู้อ่านมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดี ในเมื่อเป็นโอกาสที่ดี ถ้าคุณเปลี่ยนไปอะ มันก็ไม่มีอะไรเสียหาย อืม แต่ถ้าคุณคิดว่า อ่ะ อยู่ที่เดิม แล้วคุณ คุณสบายใจแล้ว คุณโอเคกับจุดจุดนี้แล้ว คุณไม่อยากเปลี่ยนก็ได้ มันก็เป็นเรื่องของคุณ แต่ว่า เอ่อ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ จะเปลี่ยนงานหรือว่าจะอยู่ที่เก่า จะทำอย่างเดิม มันก็ยังมีปัญหา มีอุปสรรคในการทำงานแบบ หยุมหยิมอะ แบบจุกจิกจุกจิกเข้ามาให้คุณได้ปวดหัว บางคนก็อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ <coughs> แต่ว่าบอกว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ อาจจะแบบ เคืองเคืองกัน <coughs> โทษนะคะ เคืองเคืองกันนิดหน่อย ไม่นานเดี๋ยวก็หาย คือมันพอจะเคลียร์กันได้ค่ะ ไม่ถึงกับขนาดแบบว่า มองหน้ากันไม่ติดหรือว่าตัดขาดกันไปเลยอะไรขนาดนั้นอะซึ่งปัญหาในที่ทำงานนะคะ การทำงานกับคนหมู่มากอะมันย่อมจะมีปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เออ ยากนะที่จะบอกว่าอยู่โดยไม่ทะเลาะกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไม่มีเรื่องแบบขัดเคืองใจอะไรกับใครเลย มันก็จะมีเข้ามาบ้าง ให้คุณได้แบบ ปวดหัว คือบางคนนะ ที่ทำงานทุกอย่างอะไรดีหมดเลย ตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย ดีเงินเดือนดี เสียอย่างเดียวเพื่อนร่วมงานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็เลยมีความคิดแบบว่า เอ้ย หรือจะเปลี่ยนดีวะ อยากจะหนี อยากจะหนีจากจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนก็แบบเหมือน เหมือนมองหาที่ใหม่ ที่ใหม่ก็แบบ ก็ดูดีนะ แต่คุณก็แบบไม่แน่ใจว่า เปลี่ยนไปแล้วมันจะไปเจอ บรรยากาศเดิมๆอีกไหม บรรยากาศแบบเพื่อนร่วมงานแย่ๆอีกไหม ซึ่งบอกเลยว่าทุกที่มีนะคะ ทุกที่มีเหมือนกันหมด อืม ต่อให้คุณเปลี่ยน มันไม่มี มันไม่มีหรอกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีหมดเลย ถูกใจคุณทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่มี ก็ต้องทำใจเอาไว้นะคะ <coughs> ขอจิบน้ำนิดนึง ต่อไปในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ ราศีพฤษภการเงิน ว้าว อืม การเงินดีนะคะ ชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะหาเงินได้จากหลากหลายช่องทางนะคะ แต่บอกเลยว่าดวงของโชคลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เสี่ยงดวงอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยมี การเงินของคุณจะมาจาก การทำงาน การลงมือลงแรงด้วยตัวของคุณเอง ไม่มีแบบลาภลอย ยากนะคะ ที่จะมีแบบลาภแบบลาภลอย คือทั้งหมดหน้าไพ่ที่ขึ้นมามันไม่มี มันไม่มีอะไรที่บ่งบอกตรงนั้นเลย ว่าเช่นแบบว่าอยู่ดีๆแล้วแบบฟลุกได้หรือว่าซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยยาก มันไม่มีบอกว่าว่าจะได้ตรงนั้น แต่ไพ่มันบอกว่าเหนื่อยแล้วรวย ลงมือทำแล้วรวย เงินมาจากการสร้างของคุณเอง มาจากการหาของคุณเอง และคุณทำได้หลากหลายช่องทางด้วย ไม่ใช่ว่าแค่ทำงานอย่างเดียวแล้วได้เงิน คือคุณอาจจะมองเห็นลู่ทาง ลู่ทางในการทำเงิน แล้วคุณก็ ทำงานมากขึ้นมากกว่าหนึ่งงาน แล้วมันก็ทำให้คุณเนี่ยได้เงินมากขึ้น แล้วก็แบบ ผู้อ่านมองว่าเป็นกอบเป็นกำอ่ะ ดีไม่ดีนะ ไอ้อาชีพเสริมที่คุณทำอ่ะ งานเสริมที่คุณทำอ่ะ รายได้แทบจะเท่ากับ งานหลักของคุณเลย หรือบางคนอาจจะได้มากกว่า จนบางทีคุณอาจจะนึกอยากจะเปลี่ยนงานไปทำอะไรเป็นของตัวเอง บางคนแบบ บางคนอาจจะแบบว่าลองค้าขายออนไลน์อะไรเงี้ยเป็นงานเสริม ปรากฏว่าขายดีขายดีมากๆ จนคุณแบบเปลี่ยนละ ไม่ทำงานประจำและเลิกทำงานประจำไปพุ่งเป้าไปที่งานขายอย่างเดียวเลย เพราะว่ามีโอกาสที่จะทำธุรกิจส่วนตัวได้ เป็นเจ้าคนนายคนได้นะคะ การงานดี การงานโดดเด่นนะ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ก็จะมีภาระ หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น ตำแหน่งสูงขึ้น รายได้ก็เพิ่มขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้าง โอ้โห อืม ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภในปีนี้นะคะ มีเรื่องให้คุณต้องคิดมากคิดเยอะ คิดไม่ตก <laughs> คิดไม่ตก แต่ว่า เอ่อ คือมันจะมีความรู้สึกว่าบางคนนะ มันจะมีความรู้สึกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้อยู่ในหัวตลอด ทั้งปี คิดไม่ตกคิดไม่ออก แต่ถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปได้ มองดูว่าความสัมพันธ์เนี่ย ก็จะไปได้แบบไกล ไปได้แบบยาวๆเลย แค่ผ่านผ่านช่วงเวลาเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่แบบปีนี้ก็ได้ เป็นปีที่ดวงความรักมันอาจจะแบบไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาหวานแหวว มีแต่เรื่องให้คิดให้เครียดให้วิตกกังวล อืม ก็ประคับประคองไปนะคะ ถ้า ถ้าคิดว่า มันไม่ได้แบบเป็นเรื่องร้ายแรงอะไรมากมายเนี่ย ให้ระวังเรื่องความคิด ให้ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ พยายามประคับประคองไป บางทีถ้าผ่านช่วงนี้ผ่านช่วง ช่วงปีนี้ไปได้นะคะ มีโอกาสที่จะแบบได้ลงเอยกัน ได้อยู่กันแบบยาวๆ อยู่กันแบบยืดๆ หรือเป็นคู่ที่ เอ่อ อยู่กินกันไปจน จนแก่เฒ่าอะไรแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคนโสด สำหรับคนโสดเนี่ย ผู้อ่านมองว่า ผู้คนมากมายรายล้อม คุณก็ยังมองไม่เห็นใครอยู่ดี จะด้วยอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะกลัวความรัก หรือยังมีความหลังฝังใจ ยังมีอะไรที่คุณรู้สึก หวาดกลัว กลัวกับ เอ่อ กลัวการถูกทอดทิ้ง กลัวความเจ็บปวด หรือมีบาดแผลอะไรที่มันยังติดค้างคาใจคุณอยู่อะ คล้ายๆคนกลัวความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <coughs> แล้วก็เป็นแบบคล้ายๆระแวงคนอื่นอะ ระแวงว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะจริงจังไหม เขาจะจริงใจกับคุณหรือเปล่า เขาจะเหมือนคนที่ผ่านๆมาไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์มันยากที่จะเดินหน้า ต่อให้มีคนเข้ามา ต่อให้มีคนรายล้อมรอบตัวคุณ แต่คุณก็รู้สึกเหมือนมองไม่เห็นใครอยู่ดี คุณก็จะรู้สึกว่าไม่เห็นมีใครเลย ไม่เห็นมีใครมาสนใจเลย บางทีเขาอาจจะสนใจคุณ แต่คุณมองไม่เห็นก็ได้นะคะ คือมองไม่เห็นความรู้สึกที่เขามีให้อ่ะ คุณอาจจะคิดว่า เออ เขาก็คงเป็นแบบนี้กับทุกคนละมั้ง เขาก็คงดีกับทุกคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม มองข้ามอ่ะ คุณจะมองข้ามไป ต่อไปเป็นในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ อืม สุขภาพต้องระวังมากๆนะคะ ชาวราศีพฤษภ เอ่อ ระวังแบบการเจ็บป่วยหนักอะ คือมันไม่ได้ป่วยบ่อย ในปี สองพันยี่สิบสองอะ มันจะไม่เป็นแบบ เจ็บป่วยบ่อยๆแบบ นิดๆหน่อยๆแล้วก็หายแล้วก็เป็นอีกอะไรเงี้ย คือมันมันไม่ได้ป่วยแบบจุกจิกแบบนั้นอะ แต่ผู้อ่านรู้สึกว่า นานๆทีคุณจะป่วยที แต่ป่วยทีก็คือป่วยหนัก อืม เพราะฉะนั้นอะ ต้องระมัดระวังนะคะ พยายาม พยายาม balance balance ตัวเองให้ได้ คือถ้ากิน กินอะไรเงี้ย ก็กินให้มันครบห้าหมู่ อย่าหนักไปทาง อย่างใดอย่างหนึ่ง บางคนอาจจะแบบ กินแต่เนื้อสัตว์ ไม่กินผัก นี้ก็ไม่ดี หรือบางคน แบบดูแลสุขภาพมาก กินน้อย กินนิดกินหน่อยอะไรเงี้ย ขาดสารอาหารไปอีก อะไรแบบเนี้ย คือ ต้องกินให้มันพอดี ให้ครบห้าหมู่แล้วก็พอดีด้วย อย่าน้อยไป อย่ามากไป แล้วก็หาเวลาออกกำลังกายบ้าง ออกกำลังกายก็อย่าไปหักโหม ให้ออกกำลังกายแค่พอดี คือ ทำอะไรให้มันพอดีอะค่ะ นะ มันจะช่วยได้ แต่ถ้า แต่ถ้าคุณทำอะไรแบบ หนักไป เช่น ให้บอกให้ไปออกกำลังกาย คุณก็แบบ โห ออกกำลังกายทุกวัน วันละ สามสี่ ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย แบบหนักๆเลย ออกกำลังกายแบบหนักๆด้วย ให้เหงื่อท่วมอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็ไม่ดี มันจะไม่ดีกับคุณ คือมันก็อาจจะแบบแล้วแต่สุขภาพของแต่ละคนด้วย แต่ผู้อ่านมองว่า กับคุณอ่ะมันไม่ดี มันจะทำให้คุณ บาดเจ็บ อาจจะแบบกล้ามเนื้อฉีกขาด หรือว่า <laughs> อะไรแบบเนี้ย อันนี้ยกตัวอย่างนะ อืม ให้ระวังอุบัติเหตุนะคะ ระวังอาการเจ็บป่วย เจ็บป่วยที่ ที่รุนแรงอะ ที่หนัก อาจจะต้องถึงขั้น เข้าโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ได้ อืม นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไร ดูแล้วอะ จริงๆอะ ถ้ารักษาสุขภาพดีๆ ดูแลตัวเองดีๆ ก็ ก็น่าจะอยู่รอดปลอดภัย ก็อย่างที่บอกพยายาม balance อะไรให้มันลงตัว ไป check up ไปตรวจสุขภาพเรื่อยๆ ตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ อย่างน้อยก็ปีละครั้งหรือว่าปีละสองครั้งก็ได้นะคะ หกเดือนทีอะไรอย่างเงี้ย โอเค ทีนี้ไพ่ Oracle มีอะไรจะบอกคุณเพิ่มเติมไหม Astral Vespista Healing of the Age อืม สำหรับปีนี้ของคุณนะ เป็นปีแห่งการเรียนรู้นะคะ พยายามเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์กับคุณ หรือว่าถ้ามีโอกาสอะนะคะ ให้ ให้ลองหาอะไรเรียนเพิ่มเติมดู มันจะเป็นประโยชน์กับคุณมากๆ มันจะทำให้คุณเนี่ยไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้มากๆ เหมือนแบบขยายเส้นของคุณอะ ขยายขอบเขตของคุณออกไปได้ไกลเลย หาข้อมูลเยอะๆ หาความรู้เยอะๆ เป็นประโยชน์ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อะไรก็แล้วแต่วันหนึ่ง คุณจะได้ใช้ประโยชน์จากจุดนี้ แล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดีๆ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆ แล้วก็อย่าเครียดมากนะคะ คือมองดูแล้วเนี่ยภาพรวมชาวราศีพฤษภจะเจอเรื่องหยุมหยิม ยิบย่อย เช่นในเรื่องของของการงานก็อาจจะเจอปัญหากับเพื่อนร่วมงานแบบหยุมหยุมหยิมหยิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปัญหาแบบขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆให้คุณปวดหัว อืม การเงินก็จริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ สำหรับคนที่ทำงานเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่มีโชคลาภลาภลอยแบบฟลุกๆอะไรอย่างนี้ ส่วนในเรื่องของความรักก็คือนั่นแหละก็ก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เหมือนแบบลุ่มๆดอนๆนะคะ แค่ต้องประคับประคองคนที่มีคู่พยายามประคับประคองให้มันผ่านจุดนี้ไปให้ได้ ถ้าผ่านไปได้มีโอกาสที่จะแบบ เอ่อลงเอยกันได้อยู่อยู่กินกันยาวๆนานๆนะคะ ก็ ดูแล้วภาพรวมเนี่ยก็คือ ตัวคุณต้องเป็นหลัก ตัวคุณดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ ดูแลในเรื่องของความคิด อย่าไปคิดมาก อย่าไปเครียด อย่าไปกังวล ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันอาจจะจำเป็นที่ต้องเกิดขึ้น มันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็จบไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันก็กลายเป็นอดีต คุณอย่าไปยึดติด อย่าไปคิดมาก อย่าไปเครียดกับมันมากนะคะ แล้วมันจะผ่านไป ขอแค่คุณเข้มแข็ง ผ่านจุดนี้ไปให้ได้ เดี๋ยวดวงคุณก็ดีขึ้นเองอ่ะ มันไม่มีใครที่จะแบบ เอ่อดวงแย่ไปตลอด แล้วก็ไม่มีใครที่จะดวงดีไปตลอดด้วยนะ โอเคก็จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ